น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาแต่โบราณกาล พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะอย่างเคร่งครัด และสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนั้น ทรงมีพระราชศรัทธาในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆที่ชาวไทยนับถือโดยทั่วกัน ทรงประกอบพระราชกรณียกิจโดยไม่ได้แบ่งแยก ด้วยทรงยึดถือว่าปรัชญาของทุกศาสนาย่อมน้อมนำให้ทุกคนเป็นคนดี เมื่อองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ที่ดำเนินกิจกรรมเพื่อให้ตัวแทนพระพุทธศาสนาจากนิกายและประเทศต่างๆ ได้มีโอกาสมาประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการพระศาสนาร่วมกัน โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ณกรุงเทพมหานคร มีอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้อัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเครื่องบรมราชภูษิตาภรณ์และฉลองพระองค์ครุย ไว้บนหน้าเหรียญกระสาบเงินที่ระลึกในโอกาสดังกล่าว ด้านหลังมีรูปวงล้อธรรมจักรและอักษรโรมันข้อความว่า ดับเบิลยู เอฟ บี ซึ่งหมายถึงองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก และข้อความระบุปีที่ก่อตั้งจนถึงปีที่จัดสร้างเหรียญ รวมทั้งวาระโอกาสในการจัดสร้างเหรียญ ซึ่งหมายความว่าเนื่องในโอกาสองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกครบ ยี่สิบ ปี